มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับลาวพัฒนาวันที่สิบสอง พร้อมกับ อ่าถึงเป็นลาวพัฒนาพร้อมแล้วก็เป็น รัฐบาลไทยวันที่สิบหกนำด้วยครับเดี๋ยวจะเบิ่งรัฐบาล ไปเรื่อยๆครับผม รายวันเบิ่งรายวันวันที่สิบสองลาวพัฒนากันครับ สองหนึ่งสี่ครับ เราก็จัดคัดก็ผ่านกันเนาะครับเนาะ อ่าสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่ สองหนึ่งสองสี่ ครับผมสอง นี่แหละครับสองสี่ลืมเอาด้วยครับเด้อ หันมาเอา สองเกตครับอ้าวมาแต่ใส่นอกเกตนี่เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ไม่ลืมเอาตัวหนึ่งอยู่ครับ อืมมันนี่ด้วย ตัวที่ลืมครับ ตัวที่หลงนะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็หลง ตัวที่ลืมครับอืม ตัวที่ลืมเอาสองสี่ตัวที่หลงสองเจ็ดเด้อครับเด้อ เอา แก้ไขให้อยู่ครับอืมวงกลมให้พร้อมนะครับเอา อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับอืม ตัวที่ลืมสองเจ็ดตัวที่ลืมสองสี่ตัวที่หลงสองเจ็ดเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาออลาวพัฒนาแมวน้อย แมวน้อยครับ ของแมวน้อยครับนี่ครับเอา รายวันพร้อมครับ รายวันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับครับเอา ดูต่อไปกันครับอืม นี่ครับถือว่า เป็นและรัฐบาลครับ รัฐบาลของ แมวน้อยครับอืมแต่คนก็ขอรัฐบาลของแมวน้อย เพียงคนก็ขอขอของอดงนาเพลิน ครับ อ่าแต่บ่เป็นหยังครับอืมขอได้น้ำกันทุกอย่างครับ อืมเป็นรัฐบาลครับเป็นรัฐบาลของอดงนาเพลินด้วยครับ รัฐบาลเอ่อแมวน้อยครับ วันที่ครับเบิ่งวันที่ครับ วันที่สิบหกทับสิบสองทับวันที่สิบหกทับสองวันที่สิบหกทับสองทับหกแปดครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ ผม สามสี่เก้าสี่เก้าสามสี่สามเก้า เออสามสี่เก้าสามสี่สามเก้าครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยของแมวน้อย เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแมวน้อยนะครับเด้อเรามาดูนี่ครับ เมื่อกี้นี่ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของอดงนาเพลินวันที่สิบสองครับ นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวนะลาวพัฒนาของอดงนาเพลินวันที่สิบสองก็มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อ่า ลายมันรวมด้วยครับอืมไปเขียนลายมันก็ไปลายนะครับเนาะอ่ะ หนึ่งเอ่อหกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ครับหัว มาแบบนี้เนาะบัตรนี่ครับเอ๋อ มาแบบใดก็เป็นอย่างนะครับเนาะสอบก็ จ่ายการก่อผ่านครับวันที่สิบสองละสภกิจกาชาดปกติ วี ไอ พี นอยสามัคคี นอยวัฒนาปกติ ละ วี ไอ พี นอยวัฒนาแล้วก็ ลาว พัฒนาครับอืม ให้ไปเลยเด้อครับด้วยสอบก็ จัดขัดก่อผ่านกันตามระเบียบครับอืม รถครับหก หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ครับ หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ครับชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ นะครับเนาะ เป็นแนวทางของ ลาวพัฒนาครับ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เดี๋ยวมาดูครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับจะผสมประสานกันไปครับบางคนก็จะได้แนวทางของรัฐบาล บางคนก็อยากได้แนวทางของ แมวน้อยรายวันครับ ก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ เอาเดี๋ยวว่ากันนะครับเนาะคนก็บ่อยากให้โซ่โดนครับ เดี๋ยวก็อยากให้ผ่านครับเอา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เก้าเกตเก้าเก้าเกต เกตศูนย์ เก้าศูนย์ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อลาวพัฒนาครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ นี่เป็นรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับดูเลยนะครับ มานะครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินครับผม ขอบคุณขอบคุณครับคนมีโชคครับได้น้ำมาอีกหนึ่งคันรถ เออ กับถาดพระเขาเขาจะเอื้อน ขันเบ่งวะครับถาดพระเขาหาถาดอุ้ยครับ อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะได้แล้วครับถาดพระเขาครับ ที่ทนบ่ทนกะ มึงไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ ช่วย สนับสนุนวัดดงนาเพลินนะครับเนาะ หรือวัดหนองบัวลอยท่าเจ้าในละมิดครับได้ถาดพระเขามาครับเอา อืมเอาไปดูนี่ครับไปดูวันที่สิบสามบาทครับ อันนี้นะครับดูกันยาวนะครับวันที่สิบสามครับผมมาแล้วครับ ครับวันที่สิบสามมาแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านวันที่สิบสามทับสองทับหกแปดครับรายวัน รวมครับ รายวันรวมครับผมวันที่สิบสามมานะครับเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าครับหนึ่งหกก็ได้นะครับเนาะ คือหลงเบาดูแท้หนึ่งหกครับ อ่าหนึ่งเก้าครับ เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าโอ้ยหลงเบาดูนะครับเนาะอืมอยู่ไกลเกินไปครับมือนี้ นะครับเอา เจ็ดหนึ่งเก้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ น้ำรุ่นอีกแล้วครับ เอาชอบก็ ขัดก็ผ่านอ่ะบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ เออเบิ่งเลยนะครับเด้อ วันที่สิบสามครับไปอีกเรื่อยๆครับ มาแล้วครับวันที่สิบสามมาอีกแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับแนวทางวันที่สิบสามครับผมอ่ะ อ่านะครับแนวทางวันที่สิบสามมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับนี่ครับเอา สิบสามทับสองทับหกแปดสิบสามทับสองทับหกแปด รายวันรวมรายวันรวมครับ สี่สองศูนย์สองศูนย์สี่สองสี่ศูนย์ครับ สี่สองศูนย์สองศูนย์สี่สองสี่ศูนย์ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ตัวกันมีครับตัวกันมีห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองครับ อืม สี่สองศูนย์สองศูนย์ สี่สองสี่ศูนย์ครับ วันที่สิบสามมาอีกแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลย เออนี่นะครับไปครับ นี่ครับ รายวันรวมครับรายวันรวมครับ เขียนลายกับข้านครับอ่ะ บอกว่าลายวันรวมเอาโหลดเนาะครับเนาะ ครับก็จัดขัดก็ผ่านครับเอาไปดูนี่ครับ ไปดูวันที่สี่สิบสี่มีบ่ครับอ้าวมีลาวพัฒนาครับเอา วันที่สิบสี่มีลาวพัฒนาลองมึงนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ นี่นะครับอันนี้สิบสี่มีลาวพัฒนาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ อืม นี่นะครับอ้าววันที่สิบสี่มีลาวพัฒนาครับห้าหกสี่หกสี่หกห้าหกสี่ เก้าสี่ สองเก้าเก้า ห้า สองหนึ่งครับผมวันที่สิบสี่ครับผม วันนี้ครับไปเรื่อยๆครับโอ้ยเวลา นี่นะครับอ่ะ ก็จะขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับแล้ววันที่สิบสี่ครับมาแล้วมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับมาแล้ววันที่สิบสี่อย่าลืมครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันที่สิบสี่มาแล้วครับผม